สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ วันนี้ ตา ได้หัวข้อนี้มานะคะ คุณจะได้ทุกอย่างที่คู่ควรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรล่ะที่คู่ควรกับคุณนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยชาวไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะขอเช็คพลังงานก่อนได้ไหมเหนื่อยเหรอคะ ตารู้สึกว่าคุณทำหลายอย่างนะ งานหลักงานเสริมเนี่ยเต็มไปหมด เพื่อ คนที่คุณรัก เพื่อคุณพ่อคุณแม่ เพื่อลูกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า อืม บางคนก็ทำเพื่อตัวเองเนาะ แต่ส่วนใหญ่ทำเพื่อคนอื่น ตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อย แต่ถามว่า คุณอาจจะมีท้อบ้างนะ แต่ตารู้สึกว่าคุณสู้อะ คุณรู้ว่าถ้าคุณมันมันท้อได้อยู่แล้วอะค่ะ มันคือเรื่องปกติที่คุณจะที่คุณจะได้แบบได้เจอเนาะ แต่คราวคราวนี้ค่ะ สำคัญที่สุดเลยว่าเวลาที่คุณท้ออะ คุณพูดอะไรกับตัวเอง คุณบอกกับตัวเองว่าอะไร คุณ cheer up ตัวเองบ้างไหมนะ คุณรักตัวเองแค่ไหนนะ หรือคุณเหนื่อยกับอะไรอะ คุณบางคนอาจจะไม่ได้แบบ อืม เหนื่อยเรื่องของการทำงานก็ได้นะ บางคนเหนื่อยเรื่องของแบบการเครียดเรื่องของเงินน่ะ คุณอยากมีเงินที่มั่นคงมากขึ้นน่ะ ก็ได้นะคะ เพื่อคนอื่นๆที่คุณรักเนี่ย คราวนี้ บางคนเนี่ยจะแบบ ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นที่แบบเฮ้ย จะทำงานเพิ่มได้อะเออ ตาเคยบอกน้องคนหนึ่งไปว่าเออถ้าสมมติว่าณเวลาเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอะ ไม่มีเวลา เราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะที่เราจะมีเวลาได้ เช่นการหางานใหม่ที่มันมีเวลาเยอะขึ้นไหม แต่มันเงินเดือนเท่าเดิมเนี่ย ไม่ว่าคุณจะจบอะไรมา ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีที่ของคุณอะ แล้วคุณเก่งอะ ไม่เกี่ยวว่าคุณจะจบอะไรมา อืมมันไม่ได้เกี่ยวกับเอกสารใบนั้นนะคะ เอกสารการจบเนี่ย มันไม่ได้พิสูจน์ว่า คุณทำงาน ได้ดีหรือไม่ดีอะ บางทีเราเรียนไว้อะ ตาเชื่อนะ อย่างตาเหมือนกัน <laughs> วิชาต่างๆเนี่ยใครใครทันอ่าสปชบ้าง เออสปช มีอะไรอีกนะตาจำไม่ได้ละตาจำได้แต่สปชนะ อะไรแบบเนี้ย วิชาเหล่านั้นอะ ถามจริง ว่า คุณคืนไปยัง คุณจำได้ไหม คุณจำได้จริงเหรอ <laughs> เราจะจำอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะ ก็ต่อเมื่อมันมีผลกระทบอะค่ะ กับใจเราอะ เช่น คุณครูวิชาคณิตตีตา เออเนี่ยจำได้ เขาไม่ได้ตีแรงอะ แต่เขาใช้ไม้บรรทัด แล้วตาก็รู้สึกว่าทำไมต้องตีอะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจำได้แต่ถ้าถามว่า เรียนอะไรมามันจำไม่ได้อะทุกคน แต่จำได้ว่าเออฉันเคยชนะการแข่งพิมพ์ดีดที่สองของโรงเรียนนะ หมายถึงว่าเอาโรงเรียนไปแข่งกับโรงเรียนอื่นเนี่ยตาชนะนะได้ที่สองเนี่ยอันนี้จำได้เพราะเราโคตรรู้สึกดีเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยแหละในชีวิตประจำวันที่คุณจะต้องเผชิญอยู่ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอะไรอะ แต่ขอให้คุณจงโอบกอดอะค่ะ ทุกๆความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาไม่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกอะไรอะ โอบกอดตัวเองแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเออโอเค เราไปกันต่อนะ เราจับมือไปด้วยกันอะ ฉันไม่มีวันทิ้งเธออะเพราะ ร่างกายหรือตัวตนหรือจิตวิญญาณของคุณเขาไม่เคยทิ้งคุณเลยอะ ตั้งแต่คุณเกิด และเราหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเห็นว่าเขามีคุณค่าด้วยอะค่ะแต่วันนี้คุณได้รู้แล้วว่า ตัวของเราเองจับมือตัวของเราเองไปข้างหน้าเนี่ยเท่ากับว่าเราต้องรักตัวเองเราต้อง cheer up ตัวเองโอบกอดทุกความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาแล้ว cheer up ตัวเองแล้วไปต่อ เท่านั้นเองค่ะขอดูสถานการณ์เพิ่มเติมตอนนี้อีกนิดนึงค่ะ คุณอยากย้าย คุณอยากไป คุณมีบางเรื่องที่บอกใครไม่ได้ คุณอดทนมันทุกวัน ตาอยากจะ ขอบคุณคุณจังเลยอะ ไม่รู้สิ มันตื้นตันอะ ขอบคุณที่ที่มาเจอตา ขอบคุณที่อยู่ในช่องนี้ หรือช่องไหนก็ได้น่ะ แต่เรามาเจอกันน่ะ มันมีความหมายกับตามาก และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวอะ คุณยังมีตาอีกคนหนึ่งที่แบบ อืม ตามาส่งสิ่งที่แบบ มันอาจจะมีบางมุมที่ต้องเตือนบ้าง มีบางมุมที่ดีบ้าง บวกบ้าง แต่ตาจะไม่บอกว่ามันลบอะค่ะ มันแค่จุดจุดหนึ่งที่ต้องกระเทาะออก มันเหมือนเปลือกไข่ เท่านั้นเอง คุณเก่งมากเลยนะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนเนี่ย คุณอยากจะไปไหนอะ ถ้าคุณมีเป้าหมายอะ ตาบอกก่อนเลยว่า ถ้าวันนี้คุณไม่ยอมแพ้อะ คุณไปถึงแน่นอนนะคะ พลังงานสุดยอดเลยอะ เก่งมาก เธอเก่งมาก ไม่ว่าคุณจะคือใคร คุณเก่งมาก คราวนี้ คุณจะได้ทุกอย่างที่คู่ควร คืออะไรคะ คุณคู่ควรกับอะไร ความรักที่ดี คุณคู่ควรกับ เอา เอาอันดับแรกเลยนะคะ ถ้าคุณต้องการคนรักอะ คุณมีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย แค่คุณไม่ต้องไปโฟกัสเขาอะ แล้วคุณรักตัวเองอะ เดี๋ยวเขามาเอง แต่ณวันนี้ต้องถามก่อนว่าเราทำแบบนั้นหรือเปล่า หมายความว่าเรารักตัวเองในแบบที่เราไม่โทษตัวเองนะ เราเติมเต็มตัวเองโดยที่แบบเราไม่ต้องการโหยหาให้ใครมาเติมเต็มนะ เราคู่ควรกับตัวเองมากที่สุดนะ อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็มาเอง คนรักอะ คุณคู่ควรกับสิ่งนั้นแหละ คุณไม่ต้องพยายามด้วย มันจะมาเอง แต่คุณต้องชัดตั้งแต่แรกว่า คุณปรารถนาคนแบบไหนอะ คุณได้เขียนออกมายัง คุณได้ลิสต์สเปคออกมาแล้วหรือยัง อ่ะ สมมุติถ้าตอนเนี้ยคุณดึงดูดคนรักอยู่อะ อย่างน้อยคุณต้องยืนยันกับตัวเองว่าคุณต้องการคนแบบไหนอะ แต่ถ้าคุณต้องการคนที่คุณรักแต่คุณไม่เคยปฏิบัติเลยอะ คุณไม่เคยบอกกับตัวเองว่าเออฉันปรารถนาคนแบบเนี้ย มันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้จดจ่อกับความรักอะ หรือคนที่คุณปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ด้วย หรือเขาจะเข้ามาได้เมื่อไหร่เนี่ย หรือบางคนเนี่ย เออ ปรารถนามีคนรักเนี่ย แต่เก็บตัวอยู่บ้านไม่ไปไหนเลยอะ เขาจะเข้ามาอย่างไร เราต้องทำตัวให้สอดคล้องด้วยอะค่ะ แล้วไม่ต้องพยายามนะ แค่คุณรักตัวเองอะ แล้วคุณยืนยันว่า เออ พูดกับตัวเองทุกวันอะ ฉันปรารถนาคนแบบนี้นะ อายุเท่าเนี้ย ส่วนสูงเท่าเนี้ย อาชีพการงานประมาณเนี้ย ทรัพย์สินประมาณเนี้ย หนี้สินมีไม่มีอันนี้ไม่รู้อะ ผิวแบบไหน น้ำหนักเท่าไหร่ กินอาหารแบบไหน นั่งสมาธิไหม ใจดีไหม อาชีพอะไร การเงินเป็นยังไง มีหนี้สินไหม มีลูกไหม มีลูกติดไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องชัดก่อน พอคุณชัด คุณเริ่มโฟกัส เดี๋ยวมันจะมาเอง อันเนี้ยไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องเลย กรณีที่สอง คุณคู่ควรกับความรักในทุกรูปแบบ ถ้าคุณรักตัวเองเป็น คุณคู่ควรกับงานที่ดี คุณคู่ควรกับชีวิตที่สงบสุข ชีวิตที่สะดวกสบาย ชีวิตที่ได้ทำงานที่คุณอยากจะทำ บางคนได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย คุณไม่ได้แค่รักตัวเอง แต่คุณรักมนุษย์บนโลกนี้ได้ด้วย มันอาจจะดูโลกสวย แต่คนแบบนี้มีจริงอะ ทำอะไรก็ได้ เพื่อให้โลกนี้มันน่าอยู่ คุณคู่ควรกับชัยชนะ เพราะคุณชัดเจน ถ้าคุณรู้ว่าคุณรักอะไร ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร หรือคุณอยากจะเป็นใครอ่ะ คุณจะไม่รอนิ่งๆหรอก ให้สิ่งเหล่านี้เข้ามา เพราะว่ามันจะไม่เข้ามา แต่คุณจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้มันเกิดขึ้นจริง ไอเดียบางอย่างไปต่อยอดกับสิ่งที่คุณทำแล้วมันปังขึ้นมา ยกตัวอย่าง ถ้าเรารอเฉยๆเนี่ย คุณรู้อยู่แล้ว ใครล่ะ ใครจะมาช่วยเรา ใช่ไหมคะ ถ้าเรารอเฉยๆแล้วให้เรื่องดีๆมันเกิดขึ้นน่ะ หรือ มันอาจจะมีก็ได้ มันมีนะ มันแต่มันแต่ละมุมไม่เหมือนกันนะทุกคน คือเรื่องดีๆมันเกิดได้อยู่แล้วค่ะ แต่ไอ้เรื่องที่แบบ ยกตัวอย่างก็คือว่าไอ้เรื่องแบบอาชีพที่เราจะต้องทำจริงๆมันคืออะไรนะ บางคนตามหาเนี่ย แต่สิ่งที่เราต้องทำกับตัวเองคือเราได้หาคำตอบอย่างจริงๆจังๆแล้วหรือเปล่า ถ้าคุณหาจริงๆจังๆคุณจะเจอ เหมือนกัน ถ้าคุณ ไม่ได้เหมาะสมกับความทุกข์อะ คุณจะ ทำทุกวิถีทางให้คุณมีความสุข แล้วคุณจะตรวจสอบว่าคุณทุกข์เรื่องอะไร เพราะฉะนั้นน่ะ คุณคู่ควรใบแรกคือความรักอะ ซึ่งความรักอะ มันคือคลื่นที่สูงที่สุด การมั่นใจในตัวเอง ความรัก ความเบิกบาน ความปลื้มปิติ มันคือคลื่นหรือแรงสั่นสะเทือนที่สูงที่สุด แล้วสิ่งเนี้ยคุณคู่ควรกับมัน แล้วคุณได้ทุกอย่าง การงานที่ดี ชีวิตที่เงียบสงบ ชีวิตที่คุณอยากทำ อาชีพที่คุณอยากทำ และชัยชนะที่มันควรเป็นของคุณ มีแต่คิงอ่ะ อืม คุณคู่ควรกับคู่ที่ศีลเสมอ คุณคู่ควรที่ ได้รับการแต่งงาน มีงานแต่ง ชีวิตที่ มีกินมีใช้ไม่รู้จบสิ้น สุดยอดเลยอะ ใครบอกคุณไม่เก่ง คุณอะโคตรเก่งเลย คุณคู่ควรกับการที่ คุณจะเป็น leader ในชีวิตของคุณ ถ้าไม่ใช่เรื่องคู่ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เก่ง จงรู้ไว้เลยค่ะว่าสิ่งที่คน คนที่ปกป้องดูแลคุณน่ะ เขาบอกว่า คุณโคตรเก่งเลย กรุณา <laughs> เขาบอกว่าคนที่ปกป้องดูแลคุณไม่ว่าใครอ่ะ กรุณา เห็นให้ได้หน่อยว่าคุณคู่ควร กับความเก่ง นะคะ คุณไม่ใช่คนที่ ไม่เก่งนะ คุณเก่งมาก แต่ไอความที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะ ลองมองให้ลึกหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดจากคำพูดของคนอื่น หรือคุณไปพูดกับตัวเอง แล้วคุณรู้สึกว่าไม่เก่งอะ มันเกิดจากอะไร อืม หรือใครสักคนหนึ่งในเนี้ยปรารถนาจะทำบริษัทของตัวเองเนี่ย หรือคุณอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ บริษัทของคุณมันจะยิ่งเติบโต ถ้าคุณทำมันด้วยใจ แล้วคุณทำมันด้วยความรักอ่ะ อ่า หลายๆคน เคสหนึ่งเนี่ย บอกกับตาว่า เออ เปิดร้านอยู่เนี่ย แล้ว มันเริ่มมีความเครียดนะคะ หลังๆมายอดมันไม่ถึง เปิดมาได้หลายปีละ เริ่มมีความเครียด สุขภาพก็ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันกลายเป็นว่า ทำให้เขาเนี่ย อยากจะแบบมีความคิดว่าอยากจะปิดร้านอะเนาะ คราวนี้ตาก็เลยถามเขาว่า เออ เราช่วงแรกๆที่ทำอะ ตาถามเขาว่าเขารักมันจริงๆไหม เขาบอกว่าเขารักมาก อืม ตาก็เลยถามว่า เออ เราช่วงแรกๆอะ ที่ ที่ทำอะค่ะ มันเป็นยังไง เขาก็บอกว่า เออ มันสนุกมากเลยอะ มันมีความสุขมากเลยอะ แล้วตาก็เลยบอกว่า แล้วความรู้สึกตอนนี้ล่ะ มันกดดัน มันเครียด มันกลัวว่าเงินจะไม่ได้ อะไรเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นว่าตาได้ไปบอกเขาว่า คุณต้องเป็นเหมือนวันนั้นอะ วันแรกที่คุณเปิดร้านอะ คุณไม่ได้สนใจเนี่ย ว่าคุณจะได้ยอดเท่าไหร่ แต่คุณสนุก คุณมีความสุข และคุณรักในสิ่งเนี้ย นั่นแหละ ความรู้สึกนั้นแหละ มันจะบอกคุณได้ว่า เงินมันจะสะพัดค่ะ อืม อันนี้อาบอกแชร์ how to ให้กับคนดู Random นี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าคุณจะ ทำงานประจำ มีธุรกิจ หรือมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ คุณคู่ควรกับทุกอย่างที่ คุณรักแล้วคุณได้มัน และ คุณคือคนที่เก่งเรื่องของการที่ปลดล็อกความรู้สึกที่ไม่โอเคด้วย มันมีอยู่แล้ว สามดาบที่เกิดขึ้นจากคุณ การผิดหวังในตัวเอง การผิดหวังเพราะคนอื่นผิดหวังในตัวคุณ แล้วคุณก็มาผิดหวังกับตัวเองอีกรอบ เป็นแพทเทิร์น การที่เจอกับความเจ็บปวด ความกลัวบางอย่าง แต่ คุณคู่ควรกับการชนะมันอะ เนี่ย ชนะ และห้าดาบคือ คุณต่อสู้ เพื่อเอาชนะมันอยู่เสมอ ความเจ็บปวดนั้นน่ะ ไม่ว่าคืออะไร เนี่ยแหละ คือคุณจะได้ทุกอย่างที่คู่ควร เพราะคุณเอาชนะมันได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าความเจ็บปวดมันมีแค่เรื่องเดียวถูกไหม คุณเอาความรู้ไปฆ่ามัน คุณเอาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปแก้ไข พูดให้มันซอฟต์ลงหน่อย เดี๋ยวหลายๆคนมาเจอ คุณตาพูดอะไรเนี่ย อะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายแล้วอะ ถ้าคุณ เรียนรู้ ในชีวิตในทุกๆวัน หรือคุณได้เข้าใจว่า ชีวิตเราเนี่ย มันไม่แน่นอน อืม ยกตัวอย่างเคสนี้ก็คือว่า ผู้พันเซนเดอร์ ขาย เค เอฟ ซี เนี่ย เขา กว่าเขาจะได้ทำธุรกิจอะค่ะ นั่นคือตอนที่เขาอายุ หกสิบห้า ปี แล้วเขาไป ไปขออนุมัติอะ เค เอฟ ซี เนี่ย เขาผิดหวังทั้งพันรอบอะ คุณคิดดูนะ คนอายุ หกสิบห้า ที่ ไปขออนุมัติที่จะทำ ร้านน่ะ แล้วโดนปฏิเสธพันครั้งอะ แต่ส่วนใหญ่เราหลายๆคนบนโลกเนี่ย แค่โดนปฏิเสธครั้งเดียวเป็นไง เรารู้สึกว่า เราไม่คู่ควรแล้ว แต่เขาเนี่ยตั้งพันครั้งอะ ถ้าในวันนั้นเขายอมแพ้ ในวันนี้เราจะไม่มี เค เอฟ ซี ที่เป็นจังฟู้ดใช่ไหมคะทุกคน เออ มันอยู่ที่ปริมาณเนาะ อยู่ที่ที่ปริมาณคนกินนั่นแหละ เออ ว่าคุณกินเยอะกินน้อย ในวันนี้เราก็จะไม่มี เค เอฟ ซี ให้เราได้กินถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ การประสบความสำเร็จอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่า จะต้องอายุเท่าไหร่อ่ะ ผู้พันเซนเดอร์ยังอายุ หกสิบห้า เลย แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ อืม ไม่ได้เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่ ไม่ได้เกี่ยวถึงเพศสภาพ สีผิว ไม่ได้เกี่ยว เกี่ยวที่ว่า ทุกครั้งที่คุณ ล้มอ่ะ คุณล้มแล้วลุก หรือคุณล้มแล้วเลิก แค่นั้นเองค่ะ อืม ทุกวันคุณคือคนที่กุมโชคชะตา ของคุณไว้ในมือคุณเองอยู่แล้ว เพราะ being ของคุณคือโชคชะตาของคุณ เพราะมันคือการ ที่คุณมีนิสัยแบบเดิมซ้ำๆ นั่นคือโชคชะตา ตาเคยคิดพูดในคลิปก่อนหน้าไปแล้วใช่ไหมว่า ว่า คำว่าโชคชะตาเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะคะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ มันคือนิสัยที่คุณทำเป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วมันคือตัวตนของคุณในวันนี้ คุณจะได้ทุกอย่างที่คู่ควร ความรัก การหยุดพัก อาชีพที่ใช่ เวลา ชัยชนะ ธุรกิจที่มันเติบโตขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นแม่ ความรู้ ความเจ็บปวดที่คุณปลดล็อกได้ง่ายขึ้น และความรู้ปัญญาของคุณที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ แล้วไพ่ออราเคิลอยากบอกว่าอะไรคะ ปกปิดความรู้สึก อืม โอเค ตารู้สึกว่าบางอย่าง ถ้าคุณไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้บอกใครนะคะ สิ่งนี้มันจะเจริญเติบโตในอนาคตแน่นอน หรือบางอย่างที่ อืม เรื่องนี้สำคัญนะทุกคน พูดเรื่องนี้ก่อน ไอ้ความซื่อสัตย์กับตัวเองอะ มันสำคัญมาก คือถ้ามีคนมาถามเราว่า เออ ตอนเนี้ย เรารู้สึกยังไงอะ หรือ หรือเอาง่ายๆ ถ้าคุณอยู่ในงานประจำอะ แล้วคุณมีคนมาถามคุณว่า เออ งานเป็นไงบ้าง แล้วคุณบอกว่า ก็ดีนะ อย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วคุณบอกอยากจะออกรายวัน จะบ้าตายรายวัน เบื่อรายวันเนี่ย มันแปลว่าเราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองอะค่ะ มันสำคัญมากที่ว่าเวลาที่เราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองอะ ตัวตนของเรามันจะเป็นเช่นนั้นอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่อะ คุณบอกเออไม่ไหวเลยว่ะ แต่ไม่ได้ไปพูดต่ออะ มันก็จบ ไม่ไหวก็คือไม่ไหว เบื่อก็คือเบื่อ อย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือการที่เราซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วเราจะไม่ปกปิด สิ่งที่เราไม่อยากปกปิดอะ อีกต่อไปอะ อืม มันอาจจะมีบางเรื่องก็ได้ค่ะ ที่เป็นความรู้สึกของคุณที่คุณไม่ได้กล้าที่จะบอกใครอะ เพราะคุณเกรงใจอะ แต่พอหลังๆมาเนี่ย เร็วๆนี้แหละ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย บางสิ่งบางอย่างฉันก็บอกได้ แต่ใช้ภาษาที่คนคนนี้เขาจะรู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาเราเลือกใช้ได้อะ อืม มองเห็นว่าความรู้สึกบางอย่างที่อยู่ข้างในใจคุณน่ะ มันอาจจะเป็นเชิงลบหรือเชิงบวก อันเนี้ยไม่รู้อะนะคะ แต่มันจะถูกชำระล้าง เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าเดิมอะ คุณคู่ควรกับชีวิตที่มันดีมากกว่าเดิม หรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วอะ มันก็จะดีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะ เพราะคุณคู่ควรกับมันนะคะ อืม อืม ถ้าคุณยังไม่ชัดเจนกับตัวเอง เออ ที่ตาพูดเรื่องความรักใช่ไหม คุณต้องชัดก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องงานนะคะ เรื่องเงินน่ะ คุณเคยพูดกับตัวเองชัดๆแล้วหรือยังว่าคุณปรารถนาอะไร แล้วคุณพูดกับตัวเองซ้ำๆไหมนะ หรือคุณพูดแล้วคุณก็ลืมไป แล้วคุณก็คิดมากว่ามันไม่เกิดสักทีหนึ่ง พูดจนกว่าเราได้รับ ทำ จนกว่าเราได้รับอะ ตาก็เขียนทุกวันอะ สิบข้อ self talk ไปอีก จัดเต็ม พูดเชิงบวกนะคะ พูดไปเลย พูดไปเลยทุกคน สักวันมันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วโลกควอนตัมนะคะ อืม มันเกิดขึ้นมาแล้วในโลก ห้าดี นะคะทุกคน หลายๆคนไม่เข้าใจ ขออภัยด้วยนะคะ ไพ่สำรับนี้จ้า คุณคู่ควรกับ การก้าวข้าม สิ่งที่ไม่โอเคในชีวิตอะ ต่อไปเนี้ยคุณจะ โฟลว์ในเรื่องของพลังงานมากขึ้น จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีมากขึ้น บางคนจะ อยู่คนเดียวเยอะขึ้น อยู่กับคน toxic น้อยลง หรือแบบถ้าคุณเลี่ยงได้อะ คุณจะเอาตัวเองออกมาได้อะค่ะ หรือถ้าคุณอดทนอยู่ตรงนั้นได้นานพออะ คนเหล่านั้นอะ จะถูกไปที่อื่น เขาจะโดนเอาไปที่อื่น ถ้าคุณใจของคุณปรารถนาอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ หมายความว่าถ้าคุณทำงานอยู่แล้วคุณมีคน toxic อะ ที่อยู่ใน ในที่ทำงานในแผนกเดียวกันอะ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยงานนี้มันเหมาะกับฉันมากเลย ฉันปรารถนาทำงานเนี้ย แต่คุณรู้สึกว่าคนเหล่านี้ toxic อะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไร กลับมา work out work กับตัวเอง พอ เปลี่ยนที่ตัวเองพอ ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นทุกข์อะค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งอะ คนเหล่านั้นมันจะไปเอง แน่นอนนะคะ แล้วบอกไว้เลยว่า จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคนที่ปกป้องดูแลคุณอะ คุณมีคนที่ดูแลเยอะด้วย และบอกไว้ตรงนี้เลย คุณมีมรดก ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญา การสร้างสรรค์ชีวิต การเสกบางสิ่งบางอย่างได้ ด้วยภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะ ของคุณเนี่ย มีมรดกตกทอด มีสิ่งที่คู่ควรและจะได้ทุกอย่าง ที่คู่ควรกับการที่คุณต้องมีอยู่ บนโลกเนี่ยค่ะ นี่คือคุณ คราวนี้ให้ไพ่แนะนำหน่อยหนึ่งใบ ก่อนไป Balance เห็นไหมเหมือนหมุนเวียนเลย ถ้าคุณ ควบคุม อารมณ์ตัวเองได้อะคุณเห็นว่าคุณคิดอะไร ในแต่ละวันอะ ได้ บ่อยที่สุดก็ดีทุกขณะได้ยิ่งดี นั่นคือคุณกำลังควบคุมชีวิตของคุณเองอยู่ เพราะฉะนั้น นี่คือคุณจะได้ทุกอย่างที่คู่ควรถ้าคุณควบคุมพลังงานหรืออารมณ์หรือความคิดของคุณนั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวกแล้วก็การ healing ฮิลใจจากตานะคะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะตาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ